But now I
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คลิปใหม่ของปี 64 นะครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามารีวิวใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ Mobil Super Moto 4 10W40 4T Synthetic นะครับ แล้วก็ มาตรฐาน API SL JSO MA2 นะครับ เซตนี้ผมไปได้มายังไงนะฮะอันนี้ผมไปเจอ ลาซาด้า นะครับ เห็นมาลดราคา เห็นบางร้านขายบางขวดประมาณ350บาท ตอนนี้ลดเหลือ135บาทนะที่ผมซื้อมาได้135บาท แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนี้เปลี่ยนมาใช้กรอง Benelli เดิมๆนะกรองโรงงานนะครับ ก็เซตนี้ผมซื้อมาก็รวมๆประมาณ650บาทนะ650บาท นะครับที่จริงเราอยากจะซื้อ4ขวดด้วยซ้ำมาเพราะว่าผมจะซื้อมาเผื่อไว้แบบเติมเผื่อ200ซีซีนะครับตอนนี้ผมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนกำหนดนะครับเพราะว่า Fulio Super One อ่ะตอนนี้ใช้ได้แค่ 2,000 โลนะครับ ตอนนี้ดูเท่าที่เห็นนะ มันจะไม่เห็นแล้วอ่ะ มันปิ่มแล้วอ่ะจะ 2,000 โล 2,000 โลแค่นี้ เนี่ย เขย่ารถไม่เจอเลย <laughs> เขย่ารถมันไม่ขึ้นเลยไหมไม่กระเพิ่มเลย นะครับ แต่อ่างมันเป็นอ่างลึกนะ แต่ว่าน่าจะเหลือประมาณเนี้ยน่าจะเหลือประมาณระดับนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณลิตรกว่าๆ2 ลิตรกว่าๆนะ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ ประแจเบอร์10เบอร์19นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาขัดกัน อันนี้ผมถอดอกล่างออกนะครับ เพื่อให้สะดวกในการถอดเจ้ากรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้มือเดียว นะครับ เพราะว่ามันเกะกะ <laughs> ไว้จริงว่าจะใช้แบบแขวนคอเดี๋ยวผู้ชมจะรำคาญเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอีกเดี๋ยวนะครับ จุดนี่ก็ปล่อยให้มันไหลดูดิ ไอ้จ้าโอ้โหนี่ 2,000 โลเองนะดำปีเลยอะดูสิครับ ผงโลหะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกขี้เขม่าอะ ดูสิครับโอ้โหแดงมีผสมเหมือนกาแฟนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนี่เราก็ปล่อยให้มัน ทิ้งไปเดี๋ยวเราทำความสะอาดพลางๆก่อนนะครับ เราก็ ถอยปล่อยให้มันไหลใกล้หมดนะครับ นี่ถ้าประมาณการน่าจะ2 ลิตรนะฮะอันนี้ก็จะถอดไส้กรองก่อนนะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น เข็มขัดง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาตั้งกล้องก่อนโอเค ใช้วิธีแค่เครื่องมือโบราณในการขัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองฟูโมโต้นะครับ ก็ขนาดประมาณน่าจะ65หรือ60อะไรมิล65มิลลิเมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันเป็น ขนาดเท่ากับของพวก Mazda 2นะครับก็ใช้บล็อกถอดกรองรหัส 901 ได้นะครับR3 ก็ใช้ ขนาดเท่ากันกับ TNT 300 นะครับคือใช้ขนาด Mazda ใช้ของ Mazda 2 ได้เช่นกัน แต่กรองรถยนต์ผมไม่แนะนำดีกว่านะเพราะว่ามันไม่เหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะเพราะว่ามันมีคลัตช์นะครับ เพราะรถยนต์มันเป็น คลัตช์แห้งแยกออกจากห้องเครื่องนะครับเพราะมันจะกรองไม่ละเอียด ใส่ชั่วคราวได้แต่ผมว่าใส่นานๆไม่ได้นะพังแน่นอนนะครับ แต่ถือว่าใช้ดีอยู่นะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีอยู่ก็แต่รู้สึกว่าโอยาบุญนี้จะเยิ้มกว่าที่แป๊บเดียวหมดแล้วละ แสดงว่าของก็ทำมาดีนะครับโอเคเดี๋ยวก็ปล่อยให้แห้งไปเดี๋ยวเรามาทำการประกอบใส่ชุดอื่นต่อนะครับนี่เราก็เปิดฝาแล้วนะครับวันนี้ก็ทำการใส่น้ำมันเครื่องลงไปในกรองนะครับ ผมอาจจะใส่หกนิดนึง คือ ด้วยความว่าเป็นมือเดียวทำมือเดียวนะครับมันก็จะไม่แม่นเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้ มาใส่กัน โอ้ย ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ ถ้ามือแห้งอะบิดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเครื่องมันก็จะดูดเข้าไปเองแต่นี่มือผมมันเหนียว นะครับมันต้องใช้เข็มขัด ในการผูกรถนะครับในการผูก ใช้เครื่องมือเบสิกมากนะครับโบราณนิดนึง คนถ้าแบบสะดวกหน่อยใช้บล็อก โอเคแค่นี้ นั่นละเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรามาทำการใส่ส่วนที่เหลือกันนะครับ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นของ Mobil บ้างนะครับรอบแล้วต่อเป็นของกูริโอ อันนี้ก็ เซตนี้ก็คุ้มนะครับ อันนี้ซื้อแยกร้านกันนะครับบอนี้มัน อันนี้ราคาต่อขวดมา135 บาทนะครับ มาตรฐาน SL ก็จะได้แหละใช้ได้ เพราะว่ามันแต่ยังไงมันมีมาตรฐาน JSO MA2 นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้น่าจะต้องลองดูสัก 3,000 โลกว่าดูว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้อย่าเพิ่งคิดว่าหมดนะครับเดี๋ยว จะปิดฝาแล้วคว่ำไว้นะครับให้มัน ไปค้าง ให้น้ำมันไปค้างที่ฝานะครับเดี๋ยวก็เทอีกรอบนึง เพราะว่ามันจะมีส่วนตกค้างบ้างนะครับอย่างสไตล์ผมคือขี้เหนียวแหละขี้เหนียว เฮ้ ทุกหยดมีค่าตามนั้นคอนเซ็ปต์ผมนะ เดี๋ยวก็ต้องเนี่ยก็ดูเหมือนจะเต็มลิตรนะแต่ก็ไม่เต็ม นี่ไอ้ย อันนี้ไม่เหมือนฟูริโออย่างนึงคือกลิ่นไม่หอม <laughs> ไม่มีกลิ่นหอมเลยนะครับ แต่น้ำมันนี่เหลืองมากนะสีมันออกทองเหลืองๆอ่ะนะ แต่ก็น่าลองดีนะครับตอนนี้อันนี้ก็ลิตรที่2ใส่ไปเดี๋ยวปุ๊บขึ้นยังไม่ขึ้นนะครับนี่2ลิตรนะครับมันก็คือปิ่มปิ่มมันไม่ปิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเขย่าดู โอเคหมดแล้วขวดที่2นะปิดฝาไว้ ความไว้เหมือนเดิมนะครับ ทุกหยดมีค่านะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ไม่มีนะครับ เขย่ายังไม่โผล่นะครับโอเคขวดที่3 1ลิตร โอเคเดี๋ยวเราเทต่อขวดที่3นะครับ โอ้โอ้โอ้เกือบเทเยอะไปเทเยอะไป ก็นอกเสียงดังนิดนึงนะครับ หรือถ้าผมถือกล้องเวียนหัวไปก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้มือถือมือข้างจับกล้องนะครับ โอเคโหไหลหมดอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมเต็มแล้วเห็นไหมเต็มตาแมวแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวมาเทอีกรอบหนึ่งนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับผลจากการคว่ำขวดมันก็จะมีอีกนิดนึงประมาณช้อนนิดๆนะ ประโยชน์มันมีค่านะครับก็ประมาณถ้าเกิดว่า เติมเสร็จแล้วทิ้งเลยก็น่าจะหายไปประมาณ1 ถึง 2ไม่ถึง2เอ้ยไม่ถึง10 ซีซีด้วยซ้ำมั้งน่าจะนะช้อนโต๊ะช้อนกลางเนี่ยแหละ นะครับ โอเคก็หลังนี้ก็เปลี่ยนเติมใส่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เก็บของให้เรียบร้อยแล้วกลับมาสตาร์ทให้มัน run ในระบบเหมือนเดิมนะครับ โอเคเนี่ยก็หลังจากเก็บอะไรเสร็จสรรพนะครับเอามาสตาร์ทเครื่องให้มันปั่นเข้าระบบนะครับ โอเคก็หลังจากนี้ก็ปั่นให้มันเข้าระบบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ จบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Mobil Super Moto นะครับใส่กับ TNT 300 นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ